ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ได้แจ้งมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมตอนบนภาคเหนืออีสาน อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส มีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่ ขณะที่ภาคใต้ค่ะ ยังมีฝนตกหนักเฉลี่ย 60% ของพื้นที่ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ว่าลักษณะอากาศทั่วไป บริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันตก และลมตะวันตกเฉียงเหนือบริเวณทะเลอันดามัน ภาคใต้ตอนกลาง และอ่าวไทยค่ะ ส่งผลทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้ ก็ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วย ขณะที่ปัจจัยเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ ก็ระบุว่าในช่วงวันที่ 30 ถึง 31 ตุลาคม 2567 ยังเป็นช่วงแรกๆนะคะ ที่จะเตรียมเข้าสู่ฤดูหนาว ซึ่งมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุม บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนแล้วนะคะ แต่ว่ากำลังยังไม่แรง ส่วนอีกเงื่อนไขก็คือการลดลงของอุณหภูมิต่ำสุด มีบางพื้นที่อุณหภูมิในพื้นที่ราบเริ่มลดลงแล้วค่ะ แต่ยังลดลงเฉพาะภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน สำหรับยอดภูยอดดอยอากาศเริ่มหนาว ซึ่งก็เป็นสัญญาณการเตรียมเข้าสู่ฤดูหนาว ในระยะนี้ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ยังมีฝน ฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากความชื้นสูง และอีกปัจจัยค่ะที่ยังทำให้อุณหภูมิไม่ลดลงมากนัก ก็เนื่องมาจากในทะเลจีนใต้มีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ เป็นการสลายตัวจากพายุจ่ามี และพายุไต้ฝุ่นกองเรยในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกก่อกวนนะคะ ก็เลยทำให้ทิศทางลมนั้นยังมีความแปรปรวนค่ะ